แต้ว ณฐพร ประณัย พรประภา วิวาห์หวานชื่นมื่นท่ามกลางบรรยากาศโรแมนติก เมื่อวันที่วันที่จัดงานแต่งงานที่ผ่านมานางเอกสาวชื่อดัง แต้ว ณฐพร เตมีรักษ์ ได้เข้าพิธีวิวาห์กับนักธุรกิจหนุ่ม ประณัย พรประภา ทายาทนักธุรกิจหมื่นล้านโดยจัดงานแต่งงานขึ้นที่สถานที่จัดงานท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่โอบล้อมไปด้วยขุนเขาและธรรมชาติอันสวยงาม บรรยากาศภายในงานเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความสุขมีครอบครัวญาติสนิทและเพื่อนพ้องทั้งในและนอกวงการบันเทิงมาร่วมแสดงความยินดีกันอย่างคับคั่งเจ้าสาว แต้ว ณฐพร สวยสง่าในชุดเจ้าสาวสีขาวบริสุทธิ์ส่วนเจ้าบ่าว ประณัย พรประภา ก็หล่อเหลาไม่แพ้กัน ทั้งคู่ได้กล่าวคำมั่นสัญญาต่อกันอย่างซาบซึ้งและแลกแหวนแต่งงานภายใต้บรรยากาศที่เป็นสักขีพยานของความรักของทั้งคู่หลังจากเสร็จสิ้นพิธีในช่วงเช้าแล้วในช่วงเย็นได้มีการจัดงานเลี้ยงฉลองมงคลสมรสอย่างยิ่งใหญ่มีการแสดงดนตรีและการเต้นรำที่สนุกสนาน งานแต่งงานของแต้ว ณฐพร ประณัย พรประภา ในครั้งนี้นับเป็นอีกหนึ่งงานแต่งงานแห่งปีที่ได้รับความสนใจจากประชาชนและสื่อมวลชนเป็นอย่างมาก